สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซื้อ eSIM นะครับ สำหรับคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่อยากใช้ Data Roaming ของมือถือที่ไทยนะครับ เพราะว่าอาจจะได้ปริมาณข้อมูลที่แพงนะครับ หรือว่าได้น้อยเกินไปนะฮะ ผมมีทางเลือกหนึ่งก็คือการใช้ eSIM ของประเทศนั้นๆนะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวครับผม ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะซื้อ eSIM ของประเทศลาวนะครับ ผมก็เข้าไปที่ eBay นะครับ ผมก็ search คำว่า eSIM ตามด้วยชื่อประเทศนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่ามีใครขายบ้างนะครับ ณ ตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นของคนคนนี้นะครับ เขาก็ขาย eSIM ของลาวอยู่นะครับ ข้อมูลอยู่ที่ 10 กิกนะฮะ 10 กิก 5 วันนะครับ 10 กิก 5 วันอยู่ที่ประมาณ 200 นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 258 บาท ยังไม่รวม VAT นะครับ ก็ปริมาณที่ใช้ก็ 10 กิกนะครับ โทรอีก 15 นาที หลังจากปริมาณ Data หมดก็จะสปีดอยู่ที่ 128K นะครับ หลังจากซื้อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีอีเมลส่งมาให้คุณนะครับ อีเมลก็จะบอกว่าให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ แล้วก็ให้กรอก order number ที่คุณซื้อนะครับ ยกตัวอย่างผมก็จะ copy นะครับ ตัว order number ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เขาส่งมานะฮะ คุณก็ไปกรอกนะครับ ในส่วนของช่องทางที่คุณซื้อก็คือ eBay มันก็จะมี eBay กับ Amazon นะครับ แล้วก็กรอก order number ที่คุณได้มาเมื่อสักครู่นะฮะ จากนั้นก็ใส่อีเมลของคุณเองนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดที่ next นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีส่วนของเมลมาอีกฉบับหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ QR code นะครับ คุณก็สามารถใช้กล้องมือถือนะครับ สแกน QR code นี้เพื่อเพิ่ม eSIM เข้าไปใช้งานในประเทศนั้นๆได้เลยครับ สวัสดีครับ